ลูกสาววัย 18 ขึ้นเป็นเสาหลักแทนพ่อ เปิดบ้านอ่ำอัมรินทร์ เคยแบกหน้ายืมเงินอดีตภรรยา ก่อนลูกจะตามคืนให้หมด เจอมรสุมก่อนหย่าจนต้องหนีไปบวช เปิดบ้านอ่ำอัมรินทร์ เคยแบกหน้ายืมเงินอดีตภรรยาก่อนลูกจะตามคืนให้หมด อ่ำอัมรินทร์ โด่งดังที่สุดกับประเด็นต้องเจอมรสุมชีวิต จนต้องหย่ากับภรรยาเพราะมีหนี้ 26 ล้าน เก็บไว้เงียบๆเพราะเป็นห่วงลูกสาว หลายคนไม่ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้น ถ้าให้จอยระบุว่าเป็นเพราะอะไรคงจะยาก จอยว่าทุกๆคนที่มีชีวิตคู่ ไม่ต้องแต่งงานก็ได้ ต่อให้เป็นแฟนกันเฉยๆ น่าจะทราบดีว่าเวลาเราอยู่กับใคร ใกล้ชิดกันมากๆ มันย่อมต้องมีปัญหาอยู่แล้ว เสียดายเวลาไหม ไม่เสียดายเลย เพราะการแต่งงานคือมีทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดี แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือเรามีแอลลี่ อาจเพราะจากการที่เขาเคยออกรายการ แล้วบอกว่าบางทีชอบอยู่คนเดียว พูดคนเดียว หมายถึงจอยเป็นต้นเหตุให้พูดคนเดียวหรือเปล่า คือเขาเป็นคนมีโลกส่วนตัว ชอบอยู่คนเดียว แต่ถามว่ามันเป็นเหตุผลหรือเปล่า มันคงไม่ใช่เหตุผลใดเหตุผลหนึ่งค่ะ โดยเรื่องนี้อ่ำเผยว่าก่อนหน้านั้นเรามีปัญหากัน จนกระทั่งตัดขาดกัน ซึ่งนี่เป็นเรื่องราวของการผิดพลาด แต่ตนก็มาคิดได้ และได้ตัดสินใจบวช ตนสัญญาว่าจะไม่ทวงคืนอะไร และทำให้คุณจอยมีความสุขที่สุด คุณจอยเองก็ดีกับตนมาก เห็นลูกสาวเรามีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่ โดยแม่จอยให้การดูแลอบรมและ support ทุกอย่าง ที่เขาอยากจะทำในสิ่งที่เขาฝัน ยังมีหนี้สินที่ต้องจ่ายอยู่อีกไหม มีครับ แต่ทุกวันนี้ก็ทยอยจ่ายอยู่เรื่อยๆ เจ้าหนี้เขาเข้าใจผมดี ถามว่าตังค์ที่ติดเขาอีกเยอะไหม ก็เยอะครับ แต่ไม่เยอะมาก สบายมากครับ จริงๆสิ่งนี้มันก็เหมือนเรามีสติมีสมาธิมากกว่าเดิม